สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับและท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะครับ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็ ผลรัฐบาลไทยก็ออกมาเรียบร้อยนะครับผมก็ ออกมาที่ ห้าแปดสาม แล้วก็ สี่สอง นะครับผม ก็ มีใคร โชคดีกันบ้างหรือเปล่าครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มามาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับผม สำหรับ คลิปวันนี้ก็ มีสองแนวทางนะครับมีสองแนวทางในคลิปคลิปเดียวนะครับผม ก่อนจะดูคลิปตัวเลขกันเราก็มาดูคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ ก็มาดูกันครับของมาดูสรุปของเมื่อวานนะครับมาดูสรุปของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับผมก็ เมื่อวานนี้ก็ ก็แตกอยู่นะครับแตกอยู่นะครับ แต่เข้าแค่รอบเดียวนะครับผมก็มาดูกันครับว่าเข้ารอบไหนนะครับ ฮานอยวันที่สิบหกเดือนแปดปีหกห้านะครับรูดเจ็ดกับแปดนะครับ แอดให้รูดเจ็ดกับแปดรอบปกตินะครับ ก็ทุกรอบนั่นแหละครับไม่ใช่รอบปกติอย่างเดียวให้ทุกรอบนะครับแต่เน้นแค่แอดชอบนะครับแค่แอดชอบเจ็ดรอบปกติเท่านั้นนะครับผม ก็รอบปกติก็หลุดนะครับก็หลุดไปนะครับจับคู่ก็หลุดนะครับก็แค่เฉียดเฉียดนะครับผม ส่วน ส่วนรอบพิเศษนะครับรอบพิเศษก็มาที่แปดล่างนะครับมาที่แปดล่างส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับรูดมาที่เจ็ด มาที่เจ็ดล่างนะครับ ก็เมื่อวานนี้รูด เข้าสองรอบนะครับ รอบปกติหลุดนะครับผมส่วนจับคู่นะครับจับคู่ก็ ส่วนจับคู่ก็มาที่หก แปดนะครับตรงๆนะครับรอบพิเศษละมาล่างนะครับรอบพิเศษมาล่างนะครับ หกแปดตรงๆนะครับผม ก็มีเข้ามาแค่รอบเดียวนะครับสำหรับ เมื่อวานนี้นะครับผมก็วันนี้มาดูกันต่อนะครับว่าจะมี ตัวเลขอะไรบ้างนะครับผมสำหรับฮานอยนะครับ ฮานอยวันที่สิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ด เดือนแปดปีหกห้านะครับผมรูดนะครับ รูดสี่กับสองบนนะครับรูดสี่กับสองบนรอบปกตินะครับผม ก็ก็นำไป ลงทุนกับรอบไหนก็ได้นะครับ สี่กับสองนะครับผม แต่รอบพิเศษกับรอบ ดี พี แอด ไม่เน้นนะครับไม่ฟันนะครับไม่เน้นนะครับว่าจะ บนหรือล่างนะครับ ก็ให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับก็ พิจารณาดูนะครับว่าชอบล่างหรือบนนะครับผม ส่วนรอบปกติแอด เน้นให้ที่บนนะครับเน้นให้ที่บนแต่ไม่ฟันนะครับว่าตัวไหนนะครับผม จับคู่นะครับจับคู่ก็ได้หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเก้านะครับ สี่สองสองเก้าสองเจ็ดแปดสองหนึ่งสามและก็สี่แปดนะครับสามตัวก็ สามตัวก็ สี่สองเจ็ดนะครับสามตัวก็สี่สองเจ็ดนะครับมัดรวมสามหน่อยนะครับตัวเลขทุกทุกตัวนะครับ ตัวเลขทุกตัว ทุกคู่นะครับก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับผม แอดก็ทำมาขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับไม่ทราบไม่รู้นะครับว่าเลขอยู่ตัวไหนนะครับผมก็ให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็มาดูที่ ลาวกันต่อนะครับมาดูที่ลาวนะครับอ้าว เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าพลาดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำงาน ครั้งต่อไปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามที่สำคัญนะครับที่สำคัญ ถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับก็ให้ เอฟ ซี กด สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ว่าแอดอัปโหลดคลิปเสร็จนะครับแอดอัปโหลดคลิปเสร็จคลิปก็จะเด้งขึ้นที่หน้าจอของท่านทันทีนะครับผมท่านก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมกดสั่นกระดิ่งกดแค่ครั้งเดียวนะครับกดแค่ครั้งเดียวนะครับ ว่าแอดขึ้นแอปอัปโหลดเสร็จอัปโหลดคลิปเสร็จนะครับคลิปก็จะเด้งขึ้นที่หน้าจอของท่านแล้วก็จะมีเสียงเตือนนะครับผมว่าคลิปเข้าแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับ ช่วยสนับสนุนกันด้วยสำหรับช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้านะครับผมซึ่งเป็นช่องน้องใหม่นะครับ สำหรับลาวพัฒนาวันนี้นะครับลาวพัฒนาวันนี้นะครับ ก็มา วันที่สิบเจ็ดเดือนแปดปีหกห้านะครับรูดนะครับรูดสามกับสองนะครับผมรูดสามกับสองฟันที่สามนะครับ สามนะครับสองก็มีสิทธิ์มานะครับผมสองก็มีสิทธิ์เข้าเหมือนกันนะครับ หรืออาจจะกอดคอกันมาก็ได้นะครับก็ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ จับคู่นะครับจับคู่ก็สามสี่สองสี่สองสามสองห้าสามเจ็ด สี่เจ็ดสองแปดสามแปดสี่แปดนะครับสี่ตัวก็จะมีแปด แปดสามสองสี่นะครับแปดสามสองสี่ สามตัว ไอ้หกตัวนะครับหกตัวก็จะมีหนึ่งห้าแปด สามสี่สองนะครับหนึ่งห้าแปดสามสี่สองนะครับ ก็สามตัวนะครับก็สามสองสี่นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง ของวันนี้นะครับผม อ๋อแนวทางลาวพัฒนางวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็ เข้ารูดที่ห้านะครับก็รูดที่ห้านะครับเน้นที่ฟันที่ห้านะครับผมก็ เข้าแต่จับคู่ไม่เข้านะครับ งวดนี้ไม่แน่นะครับจับคู่อาจจะมานะครับผมรูดก็คิดว่าน่าจะมานะครับไม่น่าจะพลาดนะครับ เซียนรูดก็อย่าพลาดนะครับผมก็นำไปรูดได้นะครับ นำไปลงทุนได้ ก็เดินทางถึงท้ายคลิปแล้วนะครับผมก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ตัวที่เน้นก็คือตัวที่ขีดเส้นใต้นะครับแต่ไม่จำเป็นต้องเชื่อ แอดให้มากนะครับเพราะว่าบางทีตัวเลขก็ทุกตัวนะครับมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับผมบางทีก็อาจให้แอดให้หนึ่งสามอาจจะออกหนึ่งห้าอย่างเงี้ยนะฮะก็ไปได้นะครับผม หรือไม่มีทุนเยอะก็ เล่นทุกตัวได้นะครับเล่นทุกตัวได้นะครับเล่นทุกตัวได้ ตัวเลขไม่แน่นอนนะครับมีเข้ามีหลุดก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกๆครั้งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ มีแนวทางเพียงเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดี หวยรวยเบอร์ เฮงเฮงหมันหมันนะครับปังปังกันทุกคนนะครับผมขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับอย่าขัดสน เออขอให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปนะครับผม สำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ